สองสามคนเนี่ยเอาไม่อยู่
กฤษดาครับคืนกลับไป สลิงขาด เล่นกับทิตาธร สุพนัท ว่างอยู่ครับจับบอลได้ ให้ติดเท้านิดนึงเอาครับโอกาสทีมไทยมาแล้วครับเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับทำได้ครับสุดยอดครับ โอ้โหสุพนัทเหมือนตา
โอ้โหต้องชมจังหวะของสุภโชคครับ มาให้จังหวะนี้เดี๋ยวดูภาพช้าครับโอ้แต่หลุดไปแล้วสุพนัทนิ่งมากนะครับยิง โอ้โหเสาสองครับเอาแล้วครับทีมชาติไทยขึ้นนำครับ หนึ่งศูนย์ เริ่มต้นได้ดีครับ โอ้โหนี่ครับ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะยกมา สุพนัทนะครับให้มาแล้วก็เนี่ยครับ ให้คืนกลับแล้วโอ้โหนี่ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับ
ครับ ติดเท้าดีดขึ้นมาได้แล้วแก้ไขนะครับดูแก้ไขครับโอ้โห
ใช่ครับ เนี่ยครับโอ้ คือดูดบอลลงแล้วก็ยิงสวนเลยครับ นี่ครับ โอ้โห
พี่ส่งให้น้องครับ
คือแล้วยิง
น้องยิง
ใช่ครับ อายุไม่ถึงสิบแปดปีนะครับมาแต่เล่นนิ่งมากครับเอาแล้วครับทีมชาติไทย นี่ครับ action ของอากิระนิชิโนะ ได้เฮแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับ
การเข้าทำเร็วนะครับ ของทีมไทย สองสามจังหวะก่อนหน้านี้นะครับในช่วงสิบนาทีแรกแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำ ในนาทีที่สิบเอ็ดนะครับ สุพนัทเหมือนตา
คือเห็นว่าข้างในไม่มีใคร
ครับ
เจ้าตัวไม่เปิดแล้ว ตัดเข้าซ้ายก่อนนะครับแล้ว ดึงกลับเข้าขวาอีกทีแล้วมาเนี่ยมุมไม่มีแล้วครับยิงยัดโอ้ลูก
ฉลับเบอร์ห้านะครับ
ใช่ครับ
ฉลับเอาชัมซาน
โอ้แล้วผู้รักษาประตู อามาเนี่ย คือบอลมันใกล้นะครับเนี่ยครับโอ้โหฉลับนิดเดียวนะครับแต่มันเปลี่ยนทาง โอ้โหคือปิดเสาแรกแต่ก็ต้องบอกว่าอามาก็ปิดเสาแรกไม่ดีด้วย
ใช่ครับแต่เราก็ครึ่งแรกชนคานชนเสานะฮะจังหวะนี้ก็ได้คืนครับ
โอ้โอ้
ธีราทรดึงจังหวะนิดนึงครับ ซุ่มขึ้นมาข้างบน สุภชัยจำมงครับบอลจังหวะสองอ้าว
อืม
ช้าโดนแย่งได้สวยมากครับเอาละครับโอกาสจังหวะนี้สุพนัทไปแล้วครับสุพนัทลูกที่สามมาไหมสุพนัท
โอ้โห
ลูกที่สามครับสามศูนย์ครับสุพนัทโอ้โหสุดยอดครับว่าเนี่ยครับ
ดูครับเล่นมาเกือบแปดสิบนาทีครับสปีดของสุพนัทไม่มีตกเลยครับและ ยิงเนี่ยต้องบอกเฉียบขาดเหลือเกินไม่เน้นแรงครับโอ้โหแล้วเน้นทิศทาง สามศูนย์ ครับการันตีแทบจะต้องบอกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามแต้มในเวลาที่เหลืออีกไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้โหเอาละครับโอกาสของทีมชาติไทยในการเก็บสามแต้มนัดแรกเนี่ยเปิดสูงแล้วครับ ดูครับโอ้ต้องชมการนรินทร์ครับตัดตรงกลางได้แล้วแทงทะลุมาให้ สุพนัทเลยครับโอ้โหจริงลูกนี้ เฉียบขาดมากครับ ดูครับแตะหนึ่งจังหวะแล้ว อือหือ
เลือกเลย
นี่คือ
มองเป้าหมายก่อนนะครับสุพนัทดูครับเงยหน้ามองแล้วแปหนีไปเลยครับ
ก็ยิงเหมือนเหมือนลูกแรกนะครับ
ยอดเยี่ยม ใช่ครับ
ยิงเสาสองแต่ คมกริบครับ
สมองล้วนเลยครับนี่ครับแล้ว ต้องชมคนที่แอสซิสต์นะครับ
โอ้
การนรินทร์ถาวรศักดิ์
ก็ถือว่าเรา ตั้งเกมรับพอมีโอกาสแล้วเราทำได้
ใช่ครับ เพราะว่าอัลฮาดานเนี่ยเบอร์สิบเขา กำลังครองบอลอยู่เสียบอลแล้วโดนแย่งได้นะครับ
ครับ
แล้วก็โดนสวนโอ้โหโอ้โห
แต่ทำให้สองนัดที่เหลือนี่พวกเขาลำบากเลยนะครับบาเรน นาทีเจ็ดสิบแปดครับสุพนัทเหมือนตาประตูที่สองครับลุ้นแฮตทริก
วันนี้มิดฟิลด์คู่กลางนี่ก็ทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะกฤษดากับสรวิทย์
ครับ เล่นได้ค่อนข้างลงตัวเลย
ครับ
คนหนึ่งคอยตัดเกมครับอีกคนหนึ่งก็ เป็นตัวลิงก์บอลตรงกลางรับมาอีกแล้วครับไทย ให้มา ไม่มีธงนะครับ
ไม่น่าเหลือบมองนะครับ เสียดายครับเจริญศักดิ์คือสุภชัยให้ช่องนี้นะครับ เอามารุกนะครับเอาชลุกเนี่ยก็เลี้ยงไปติดนะครับ ทีมไทยจะได้ลุยครั้งหนึ่งเอาละครับข้างหน้ามีเจริญศักดิ์รออยู่ให้ไปเจริญศักดิ์ได้ไหมครับลูกนี้ไม่ยิงครับหลอกเจริญศักดิ์ยิงเรียบร้อยครับสี่ศูนย์
เรียบร้อยครับ
ครับโอ้โหสุดยอดครับวันนี้โอ้ตัวสำรองยังยิงเลยครับเจริญศักดิ์วงกร
โอ้โห
ว่า
ทำอะไรเป็นดีไปหมดครับอ่าแล้ว
ครับ โอ้โห
คือเจ้าตัวเพิ่งลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ย กำลังขายังต้องบอกว่าสดอยู่เลยครับ
ครับ
มีโยกหลอกก่อนครับแล้วก็ยิงง่ายๆเลยครับ สี่ศูนย์ ครับโอ้โห ประเดิมนัดเปิดสนามของทีมชาติไทยยอดเยี่ยมมากครับ
ครับ
ดูครับจังหวะให้ของสุภชัยคือผู้เล่นบาเรนก็เหมือนจะหมดด้วยนะครับ
สรวิทย์ครับ
โอ้โหแล้วสรวิทย์นี่
แอสซิสต์อีกแล้ว
ใส่คานเลยครับ
ร้อยก็ยืนยืนดูแล้วนะต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่าเซนเตอร์
คือขามันตายหมดแล้วครับเนี่ยครับ โดนโอ้โหแล้วยิงลอดขาเลยครับโอ้โห
ออก ฟักขา
เนี่ยครับมั่นใจครับ
ก็สี่ศูนย์ครับโอ้
อืม
นี่
โอ้แล้วนี่ท่านี่จำกันได้ร็อบบี้คีนนะครับท่าแบบนี้
ครับ นี่หลายคนก็ คงจะนึกถึงซีเกมนะเอ๊ะ
ครับ
ทำไมเล่นไม่เหมือนวันนี้นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวนิชิโนะคงให้คำตอบหลังเกมนะว่า สนใดนะครับ หนีมา มีโชค ชินภัทรมาตรงกลางเอาแล้วครับจะวางให้ใครเลือกใครช่องนี้มาอีกแล้วครับโอ้เร็วๆมากครับเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์ ลูกที่ห้าครับเจริญศักดิ์วงกรนี่ครับมาทีหลังยิงสองลูกเลยเร็วครับเจริญศักดิ์
โอ้โห คือ speed ของเจริญศักดิ์เนี่ย เพิ่งลงมาด้วยครับ คือฉีกเห็นเห็นเลยครับโอ้โหสุภชัยที่วิ่งเข้ามาตรงกลางพยายามจะเข้ามารองยังไม่ทันครับ อ่า โอ้แล้วจ่ายทะลุเหลือกินเลยครับลูกนี้ แล้วดูยิง โอ้โหยก ข้ามตัวอัมมาเข้าไปครับ
นี่คือลูกยกของแท้เลยนะเลี้ยงจี้เข้าไปแล้วก็พลิกนะครับ
เรียบร้อยเลย
คือต้องชมจังหวะ
เขาเร็วด้วย
ให้ทะลุช่องใช่ครับ
ใช่
คือเนี่ยลงมาแล้วเป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับ
ครับ
โอ้ไปเผาเกมรับบาเรนครับ
ห้าศูนย์ครับ
โอ้โหก่อนเกม ก็หลายๆคนก็มองว่าสูสีนะครับเกมบาเรนกับไทย โอ้โหแต่พอ หลังจาก หมดเก้าสิบนาทีไปในวันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยครับ
แล้วยิงยิงช่วงท้ายเกมแบบนี้ยิงช่วงทดเวลาแบบนี้ใครให้หัวข่าวนี่รีบไม่ได้นะฮะอาจจะมีลูกที่หกได้ โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะวันนี้สำหรับทีมไทยชุด ยู ยี่สิบสาม จากซีเกมนะที่